สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้จะเป็นการให้ไพ่บอกเล่านะคะ ทุกคนหน่อยยังไม่มีเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตานะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าวนะคะ ขอให้การอ่านไพ่การสื่อสารในครั้งนี้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้รับชมรับฟัง สิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางมันไว้ตรงนี้ ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงค่ะ ในทุกๆช่องทางการสนับสนุนนะคะ โอเค วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ น่ารักสีชมพูตะมุตะมิ นะคะ <laughs> ซึ่งเป็นไพ่ที่ วัสดุหน่อยไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าค่อนข้างที่จะ ทนนะคะ เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นพลาสติก มีความวิ้งวิ้งนะคะ อ่ะ มาดูให้ไพ่บอกเล่านะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขออนุญาตหน่อยจะเปิดแบบ Celtic Cross นะคะ เพื่อที่จะอ่านเนื้อหาองค์รวมของคุณ ให้ไพ่บอกเล่า ส่วนในเรื่องของชื่อเรื่องค่อยไปคิดกันหลังจากที่เราเปิดอ่านแล้วนะคะ อ่ะ ใบแรกตัวตน ใบแรกตัวตนมาก็เป็นคนที่นะคะ สันโดษรักความสงบ หรือกำลังพยายามที่จะเสาะแสวงหาคำตอบของชีวิตด้วยตัวของคุณเอง นะคะ แต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ หนุนนำนะคะ เกื้อหนุนให้คุณ แต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าค่อนข้างที่จะสันโดษ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังศึกษานะคะ อะไรอยู่บางอย่าง กำลังหมกมุ่นกับอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องได้เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเอง มันอาจจะเป็นในลักษณะของคุณเป็นคนที่อาจจะรักสันโดษอยู่แล้วก็ได้ เห็นไหม เพราะเส้นทางนี้หน่อยว่าคุณเหมือนกับได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนแน่วแน่แล้วนะคะ โอ้โห 8 ดาบมาเลย นะคะ Justice 1 2 3 4 5 เมเจอร์มาแล้ว2นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้เสร็จก่อนเนาะ ค่อยอ่าน ทุกคนดูนี่สิ ไพ่อดีตหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมา หรือว่าเป็น เรื่องที่เคยเกิดขึ้น อันเนี้ยนะคะ เป็นสองดาบความไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณเป็นคุณณวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งดาบตรงนี้โผล่ขึ้นมา มันเป็นในลักษณะความไม่ชัดเจนต่างๆ มันกำลังจะกระจ่างแจ้งให้กับคุณได้รับรู้ มันเหมือนกับชัดเจนแล้วแหละนะคะ ชัดเจนจนณเวลานี้คุณเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง ด้วยความมั่นใจ นะคะ เหมือนกับชีวิตเหมือนได้จบสิ้น เหมือนได้ตัดสินใจไม่ใช่จบสิ้น เหมือนได้ตัดสินใจพาตัวเองเดินออกมาจากจุดที่เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอโทษค่ะทุกคน หน่อยกลัวแสงมันส่องเนาะ หน่อยก็เลยลองปิดม่านดู แต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ส่องนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ เอาอย่างนี้ค่ะ มันไม่ใช่การจบสิ้น แต่มันคือการ เหมือนกับ ได้ตัดสินใจในทางเลือกของชีวิตคุณนะคะ ชีวิตของคุณมันเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีทางเลือกให้คุณต้องได้ตัดสินใจ อันนี้คือพลังงานของคุณ นะคะ เรื่องราวของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ผ่านกระบวนการของการตัดสินใจเลือกเส้นทางแล้ว ซึ่งเส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทางที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปแบบ มันแตกต่างอย่างชัดเจน นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะ อยู่ในจุดที่ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมาก อาจจะด้วย ครอบครัว คนรอบข้าง อาจจะด้วยสภาวะในเรื่องของการขัดสน ในเรื่องของการเงิน สถานภาพทางการเงิน สถานภาพของครอบครัว ซึ่งที่ผ่านมามันอาจจะไม่เอื้อให้กับคุณในการที่จะกล้าตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ เหมือนกับจะตัดสินใจในเรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอะค่ะ เหมือนกับมันต้องดูทั้งในเรื่องของเงิน ในเรื่องของคนรอบข้าง ว่ามันจะมีผลอย่างไรต่อคนนั้นคนนี้ มันก็เลยเหมือนกับทำให้ชีวิตของคุณที่ผ่านมา มันมีความสะดุดหรือว่ามันมีความเหมือนกับถูกแช่แข็ง ให้ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆภายในใจของคุณหรือว่าความคิดของคุณหรือว่าจุดประสงค์ของคุณน่ะ มันมีชัดเจนอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่า ด้วยบริบทต่างๆมากมาย มันทำให้คุณยังไม่พร้อม ที่จะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรที่คุณ มีความคิดมีการอยากที่จะทำ นะคะ แต่ว่า อันนั้นอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ คุณเก็บเอาไว้จนณเวลานี้อะค่ะจนณเวลานี้สิ่งที่มันเหมือนกับเป็นตัวพันธนาการสิ่งที่เป็นเหมือนกับ กดคุณเอาไว้หรือว่าทำให้คุณยังสองจิตสองใจไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าปิดกั้นตัวเองปิดกั้นความต้องการของตัวเองเอาไว้มันหมดเวลานั้นแล้วนะคะ เพราะว่าคุณได้ตัดสินใจชัดเจนแล้วนะคะตัดสินใจชัดเจนแน่วแน่ตั้งมั่นแล้วนะคะทั้ง justice คือ ดูแล้วแหละว่ามันคงถึงเวลาแห่งการที่จะเลือก นะคะเส้นทาง หรือว่าเลือก สิ่งที่จะทำอย่างชัดเจนเห็นไหมหนึ่งดาบมันคือการเริ่มต้นมันอยู่ในตำแหน่งของอดีตหรือว่ามันตำแหน่งของที่มันติดตัวของคุณคือจริงๆบางคนเริ่มต้นมาแล้วนะ หน่อยมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่คุณกล้าตัดสินใจส่วนหนึ่งเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์การเงินของคุณมันเริ่มจะ เหมือนเห็นช่องทาง หรือว่าเห็นความเป็นไปได้ว่าคุณจะสามารถที่จะบริหารจัดการมันได้อะค่ะคุณก็เลยใช้ความกล้าในการที่จะ ตัดสินใจ ลงมือทำ ในสิ่งนั้นในเส้นทางที่คุณเลือกนั้นอย่างชัดเจน นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าคนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยฉุดรั้งคุณอยู่หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งความไม่กล้าของตัวเองอะค่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ไปไหน นะคะมันยังไม่กล้าตัดสินใจบางคนก็มีความจำเป็นจริงๆเนาะ นะคะการที่เราจะอยากที่จะทำอะไรที่มันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองการที่เรามีความฝันทุกคนมีความฝันทุกคนมีเป้าหมายอยากที่จะเป็นอยากที่จะทำอยากที่จะได้มา แต่แต่ละคนนะคะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยต่างๆ ที่มันต้องเอามาใช้ในการตัดสินใจอะมากมายบางคนมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เหมือนกับคนที่อยากทำธุรกิจอะไรบางอย่างแต่ว่ายังไม่มีทุนทรัพย์ เขาก็ต้องใช้ความพยายามให้ได้มานะคะใช้ความพยายามให้มากพอใช้ความรู้ใช้ความสามารถเพียรพยายามมากกว่าคนอื่นบางคนไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินแต่เป็นปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างที่อาจจะไม่เห็นด้วยมันคอยกีดกั้นกีดขวางคุณเอาไว้นะคะมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความฝันแต่ยังไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าตัดสินใจแต่ว่าณเวลานี้ค่ะคุณ เป็นเอกเทศแล้วนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองแล้วหรือว่าสถานการณ์ที่มันเคยเป็นปัญหาตอนนั้นนะคะ ตอนนี้คุณสะสางมันได้แล้วเคลียร์ได้แล้ว นะคะพร้อมที่จะ นำเงินก้อนหนึ่งหรือพร้อมที่จะ พาตัวเองนะคะออกไปสู่สิ่งที่ตัวเองได้เคยคิดได้เคยฝันเอาไว้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สิ่งที่โดนปิดกั้นโอ้โหทั้ง5เหรียญทั้ง8ดาบ บางคนก็เกิดมาเพื่อที่จะพบเจอความลำบาก พบเจอความขัดสนก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันคอยเตือนเราอยู่เสมอว่า จงทำทุกอย่างให้เต็มที่ คอยเตือนตัวเองเสมอว่าอย่าพยายามให้ตัวเองกลับเข้าไปอยู่ในที่แบบเดิม สถานการณ์เดิมๆ สภาพแบบเดิมอีกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเหมือนกับเป็นแรงผลักดันนะคะ จริงๆแล้วที่ผ่านมาหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมีโอกาสเข้ามามากมาย เพียงแต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจเลือก ไม่กล้าตัดสินใจทำก็ด้วยบริบทต่างๆนั่นแหละค่ะ ที่ว่ากันมา แต่ว่าตอนนี้คุณไปแล้วนะคะ คุณอยู่ในจุดที่อะละถึงเวลาละแห่งการ <laughs> ทำในสิ่งที่เคยคิดเคยฝันเอาไว้แต่ยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ยนะคะ เหมือนกับมันได้ยกภูเขาออกจากอก หรือว่ามันได้แบบมันได้เวลาของคุณแล้วอะค่ะนะคะ เคยลังเลเคยสงสัยเคยไม่มั่นใจตอนนี้มั่นใจแล้วค่ะ จาก2มา1ปัญหาที่ผ่านมามันคือมันไม่กล้าตัดสินใจ มันโดนพันธนาการด้วยอะไรหลายๆอย่างพูดไม่ได้เนาะเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนนะคะบางคนไม่ได้เดินในเส้นทางที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบ เพราะว่ามันมีบริบทต่างๆมากมายแต่หน่อยเชื่อแน่ว่าพอคุณโตขึ้นพอคุณมีเขาเรียกว่ามีความรู้มากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะถึงเวลานั้นนะคุณจะไม่สนใจแล้วว่าคนรอบข้างจะคิดยังไงไม่สนใจว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงคุณรู้แต่ว่าคุณสามารถที่จะทำแล้วก็พัฒนาให้ตัวเองไปในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าปัจจุบันได้อะนะคะอ่ะมาดูกันคำแนะนำนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล Higher Self ของคุณมีคำแนะนำใดให้กับคุณนะคะ หลักเมืองจริงๆไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าแปลในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คือคุณเป็นคนที่มีองค์ค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คอยดูแลปกปักรักษาแต่ว่าถ้าเป็นในทางโลกเนี่ยนะคะคำแนะนำเลยก็คือขอให้คุณจงโฟกัสกับสิ่งที่คุณเลือกแต่จริงๆแล้วหน่อยเชื่อว่าคุณโฟกัสแล้วแหละเพราะคุณได้เลือกแล้วคุณได้เลือกแล้วนะคะคุณได้เลือกแล้วนะคะตัดสินใจชัดเจนนะคะด้วยเหตุผลด้วยความรู้สึกต่างๆหลังจากนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะไปด้วยความเบาด้วยความสบายเพราะคุณเลือกเส้นทางนี้แล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจงมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะจงรวมพลังความตั้งใจความเพียรพยายามของคุณหรือว่าจงโฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจนเหมือนกับคนที่หลงอยู่ในป่า มืดมิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเห็นแสงสว่าง เห็น สายน้ำ เห็นลำธาร เห็นแสงสว่าง มันเหมือนกับเราโฟกัสว่าเราจะไปตรงนั้น แล้วเราก็พุ่งทะยานไป จงมีโฟกัสให้ที่ชัดเจน ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจอยากที่จะทำเป้าหมายตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นไปในทิศทาง มันจะไปได้อย่างไร ไม่ใช่เป็นไปในทิศทางไหน นะคะ จงโฟกัสเป้าหมายแล้วก็นะคะ เพียรพยายามทำไป อย่างชัดเจน แคล้วคลาดปลอดภัย หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณ เห็นไหมคะ ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ กว่าจะมาได้จนทุกวันนี้ คุณมีจิตสำนึกภายใน คนที่เคยเป็นอันธพาล คนที่เคยเป็นคนที่ไม่ดี คนที่เคยทำอะไรผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้จะกลับตัวกลับใจไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้จะพยายามพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นได้ มันอยู่ที่ว่าณเวลานั้นนะคะ คุณมีสติสัมปชัญญะ แล้วก็คุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เชื่อมั่นในคุณความดี เชื่อมั่นในเส้นทางที่เป็นความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน มีความซื่อสัตย์มากแค่ไหนในสิ่งที่ทำ ซื่อสัตย์กับใจตัวเองมากแค่ไหน นะคะ ศัตรูแพ้พ่าย พลังงานดี เหมือนกับพอคุณกลับมาอยู่ในจุดที่ใช้หลักธรรมคำสอน ใช้กฎแห่งกรรม ใช้วิบากกรรม ใช้คุณความดี เป็นรากฐาน เป็นหลักนะคะ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตน่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านเรื่องราวอะไรมา หรือว่าหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะพบเจออะไร หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยคุณความดี ด้วย กำแพงแก้วที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ บุญบารมีอะค่ะ เห็นไหม สัมผัส มันกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ นะคะ คุณได้รับการดูแลอย่างดี นะคะ ทั้งจากตัวคุณเองแล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็คุณจะได้พบเจอนะคะ เส้นทางที่คุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตร คุณจะได้พบเจอคนที่จะมาเกื้อหนุน หรือว่าไม่ขัดขวางเส้นทางของคุณนะคะ ขอให้คุณจงค่อยๆลงมือทำ ค่อยๆนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความตั้งมั่นตั้งใจนะคะ บางคนหน่อยเห็นเป็นเหมือนกับบางคนเคารพนับถือองค์พระแม่ธรณีนะคะ ชัดเจนเลย องค์พระแม่ธรณีหรือว่าเกี่ยวกับ องค์พระแม่สายเมตตาน่ะ นะคะ เพราะว่านี้เป็นในลักษณะของ Sixth Sense คุณบางคนคุณอาจจะสัมผัสสื่อสาร หรือว่ายกให้ท่านเป็นเหมือนกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ บางคนอาจจะขอพรไปขอพรท่านมา หรือบางคนอาจจะสวดมนต์แล้วอุทิศให้กับท่าน หรือบางคนจะเดินทางไปไหนก็จะบอกกล่าวท่านให้คอยคุ้มครองดูแลปกปักรักษานะคะ คุณมี องค์พระแม่ธรณี หรือว่าองค์พระแม่ที่เกี่ยวกับสายเมตตา หรือแม้แต่บรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยคอยดูแลปกปักรักษาในเส้นทางสายนี้ของคุณอยู่ นะคะ แต่ว่าขอให้คุณจงทำไปด้วยอยู่ในพื้นฐานแห่งความถูกต้องชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเลือกแล้วก็จงลงมือทำนะคะ แต่ว่าในเส้นทางมันก็ไม่ได้ขาวสะอาด มันไม่ได้สุขสว่าง มันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ มันมีบททดสอบ มันมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาให้คุณได้ เลือกว่าคุณจะไปในทิศทางไหน หากคุณเจอศัตรู หากคุณเจอบททดสอบอุปสรรคปัญหามา แล้วคุณไม่มีสติ แล้วคุณไปไฟตอนที่คุณอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าไฟด้วยอารมณ์ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยความฉุนเฉียว ด้วยความรุนแรง ผลที่ออกมามันก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าเมื่อคุณพบเจออุปสรรคปัญหาในเส้นทาง คุณใช้สตินะคะ คุณหานะคะเหตุผลหาความ ถูกต้องเนี่ยนะคะ หาคำตอบได้ด้วยสติ ด้วยคุณธรรม ด้วย ความถูกต้องชัดเจนนะคะ สุดท้ายแล้ว มันก็จะเหมือน มันคล้ายๆกับคนที่มีความคิดที่บริสุทธิ์ มีความคิดที่ ชัดเจนถูกต้องอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาที่มันมากระทบรุนแรงแค่ไหน หรือว่ามันกระชั้นชิดแค่ไหนสุดท้ายแล้ว บริบท นะคะ คุณงามความดีก็เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันคุณ ให้คุณ ถอยห่างออกมาจากสิ่งไม่ดีเหล่านั้น หรือว่าขจัดสิ่งไม่ดีเหล่านั้นออกไปให้ไกลจากชีวิตของคุณได้อะค่ะ ยังไงหน่อยก็ยังเชื่อเสมอว่าคุณความดีคือเกราะคุ้มครองที่ดีที่สุด นะคะ คุณความดีบุญบารมีเนี่ยคือเกราะคุ้มครองได้ดีที่สุด ถ้าสิ่งที่มองไม่เห็นคือบางทีเราจะนะคะ ปลอดภัยแคล้วคลาด หรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยความมหัศจรรย์ หรือว่าไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ อันนี้คือคุณความดีช่วยในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะ แต่ถ้าสิ่งที่มองเห็นนะคุณความดี สิ่งที่คุณจะได้เห็นมันที่เป็นทางรูปธรรมเลยก็คือมันจะเป็นในลักษณะที่ มันเป็นเหมือนกับภายในใจคุณมี สิ่งยึดเหนี่ยว ที่ชัดเจนในการที่จะตัดสินใจทำอะไรให้เป็นรูปเป็นร่าง นะคะ มันก็เหมือนกับมันเป็นการผนวกกำลังเข้าด้วยกัน พลังภายใน พลังตัวเอง พลังสติปัญญา พาคุณไปในเส้นทางสายนี้นะคะ การเริ่มต้นการทำอะไรด้วยการมี passion ไปด้วยความสุข การใช้ความรู้สึกนำนะคะ ใช้ความพอใจ ใช้ความสุข ใช้ เซนส์สัญชาตญาณภายในนำทางไปแบบด้วยความสม่ำเสมอ ก้าวไปทุกๆย่างก้าวเนี่ยมีความสม่ำเสมอ และตัวตนของคุณนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่คุณรู้สึกว่านี่แหละมันคือเส้นทางของคุณที่คุณเลือกแล้วอย่างชัดเจน บางคนก็อาจจะอยากที่จะทำนะคะ ธุรกิจหรือว่าอยากที่จะทำอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะฝันมานาน แต่ว่าคุณยังไม่ได้ทำสักที ด้วยบริบทด้วยอะไรต่างๆ ที่มันครอบมันคลุมมัน กั้นมันขีดมันกัดมันขัดมันขวางคุณไว้เนี่ย นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคุณในเส้นทางสายนี้นะคะ เพราะว่าไพ่5ใบออกมาดีหมดเลย นะคะ คุณเป็นคนที่ได้รับความเมตตาจากเบื้องบน คุณเป็นคนที่ ตั้งมั่นในคุณความดี ขอให้จงมี จุดหมายที่ชัดเจน ขอให้จงมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วทุกๆอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ นะคะ หน่อยก็ยังเชื่อเสมอนะทุกคน ทำคลิปมาในแต่ละวันเนี่ยพลังงานก็แตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ที่หน่อยได้เจอคือพลังงานของคนที่มาดูคลิปในช่องของหน่อยส่วนใหญ่อะ คือคนที่ ตระหนักรู้ ได้ยกระดับ ตัวตน ยกระดับจิตใจ แล้วก็เชื่อว่า กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ คุณเชื่อเรื่องวิบากกรรมกฎแห่งกรรม นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปส่วนใหญ่ของหน่อยที่เปิดออกมามันก็เลยเป็นในลักษณะของ คนที่อยู่ในกระบวนการ คนที่ผ่านกระบวนการ หรือว่าคนที่รักษาระดับ อะไรประมาณนี้ค่ะ พลังงานก็จะใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนี้เนาะ นะคะเอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า อะไรดีอ่ะ ศัตรูพ่ายแพ้ก็ได้ค่ะ คิดไม่ออกแล้วว่าจะพิมพ์ว่าอะไร น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคนไปละค่ะ บ๊ายบาย